ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆและนักตกปลาทุกท่านนะครับผม ก็รวมไปถึงท่านผู้ชมที่กำลังเข้ามารับชม ช่องละอ่อนสายเพาะ Fishing นะครับ ผมเคยได้มา ผสมอาหารเหยื่อตกปลานะครับ เพื่อจะไปตกปลาสักกำนะครับเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงกว่าๆครับ ก็ อาจจะไปประมาณสักเที่ยงเนาะ หมายที่ผมจะไปวันนี้ น้าๆผมบอกว่ามันเคี้ยวมากปลานะมันไม่ค่อยกินอาหารครับ แต่มีปลาแน่นอนครับ แล้วก็ผมก็จะลองมาใจ หัวเจื้อที่ผมมักไว้นะ ที่เป็นชีพเขียวนะครับ ที่เป็นชีพเขียวนะ ที่ผมมักไว้ครั้งก่อนๆนะ มันเหลืออยู่น้อยหนึ่งมีขนมปัง ขนมปังนะครับ ขนมปังขาวแหละ อันนี้จะเป็นแยมโล แยมโลที่ผมจะมาใส่มดนะ ผมจะใส่แค่ ประมาณน้อยเดียวละพอละ อันนี้ก็จะเป็นลำ ครับหนึ่งถุงถุงใหญ่นะครับ ถุงซาบาท เอาก่อน มาผสมก่อน อันนี้เป็นชิป ผมจะฮ้องว่าเป็นชิปเขียวนะ ขนมปัง ขนมปังผมจะมาใส่นักนะครับ เอาละ คลุกเคล้าเข้ากัน ต่อมาก็เป็นลำครับผม ลำสูตรอย่างก็ได้ ลำสด ลำหอม ลำอย่างก็ได้ครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผม ต่อไปก็ แยมโรครับผม อันนี้ก็เก็บไว้ใช้ครั้งหน้านะครับ คลุกเข้าไปเลย ครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของเหยื่อนะครับ ที่เราผสมเสร็จนะ นี่นะครับผมมันจะออกเขียวๆส้มๆนะครับ โอเคครับ อ่า เดี๋ยวเราก็ไปรับชมในการ ตั้งเบ็ด โดยใช้เหยื่อที่ ผมให้ทำขึ้นเองแล้วก็มาผสมกับ แยมโลกับลำขนมปังนะครับ ก็มีแค่นี้ครับผม อันนี้ก็ ในการผสมอาหารเนี่ยก็เสร็จละ เดี๋ยวไปรับชมกันต่อนะครับ ยังไงก็ฝากนะนะและนักตกปลาที่ เข้ามารับชมในการผสมอาหารเหยื่อตกปลานะครับ ก็ขอฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์นะครับผม เพื่อให้เป็นกำลังใจกับละอ่อนสายเพาะ Fishing ต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ไปลุยกันต่อเลยนะ ไป